ไม่ใช่หมอรักษาคนป่วยซึมเศร้า ถ้าป่วยซึมเศร้าจริง นิมนต์ให้ไปอัญเชิญหมอมา หรืออะไรก็แล้วแต่ อันนั้นเป็นหน้าที่ของพระที่อยากจะช่วยเหลือมนุษย์ ก็คือเป็นหน้าที่ของหมอในการดูแลคนป่วยซึมเศร้า สอง ปรึกษาทางคดี พระไม่ใช่ทนายค่ะ ไม่ใช่กิจของสงฆ์อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นสองข้อที่อธิบายกันมา ในฐานะคนพุทธฟังแล้วไม่สบายใจ
ต้องเอาใบตองมาลนไฟก่อนนะครับ
อันนี้ก็ถือว่ามีการ
เวลาเราห่อมันจะได้ไม่แตก
เหตุผลอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่อยู่สองคนไม่เหมาะสมอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าจำเป็นจริงๆ อ่ะ เอาอีกคนไปด้วยไหม เมื่อกี้
บอกเลย
ไปด้วยเลย
บอกเลย คนไหนกัน พอไอ้ก็รวยอยู่ไหม แม่เองนะ เอาวิวพอดิ ไม่เพิ่มหมอ
ไฟไหม้อพาร์ตเมนต์กลางเมืองโคราช
ลูกบ้านเนี่ย โอ้โห วิ่ง
ตำแหน่ง หมดเลย เพราะว่าไม่รู้เนี่ยข้างบนเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูครับ
เอาวิวพอดิ จะเล่นลมมุดเลยจ้า นี่ ไปเถอะ
ยาแก้ไอตราอา
จะบอกตัวหน่อย
สัญลักษณ์รูปคนป่า อาปาเช่ ใหม่ น้ำยาบ้วนปากซอล เกลือสมุนไพร และตรีผลา ช่วยลดกลิ่นปาก
จะบอล บอลตรา
โอ้ ลืม ยังไม่ครบสูตร
นั่น
พอเองนะ
สนุกข้างนอก แต่กลัวผิวคล้ำเสีย
โอเค
ใหม่ วาสลีน UV Lightening Plus พร้อมสูตรใหม่ กลูต้าโกลว์ ให้ผิวคุณดูกระจ่างใสขึ้นหนึ่งระดับใน 7 วัน สนุกเต็มที่ ดูกระจ่างใสใน 7 วัน
วันนี้บ้านมีอะไรมากกว่าที่คิด มีตัวเล็กที่เพิ่งรู้ว่าไม่เด็กแล้ว มีเรื่องหยอกกันจนซี้ปึ๊ก มีช่วงเวลาพิเศษให้กันได้มากขึ้น เพราะบ้านเป็น
แค่นี้ก็โอ้ พระดับพวง
งานเพียบ ฉันเครียด
ใหม่ แอทแทค ซันนี่คิส สูตร 3D
ก็คิดว่ากูโง่นะ
หอม สุด เปลี่ยนทุกความรู้สึก นี่แหละสวรรค์ของคนซักผ้า แอทแทค ซันนี่คิส
เต่า
คิดว่ากูโง่นะ
คิดว่ากูโง่เหรอ
จำมาเลย
ไม่โง่อะ
ก็จำมาเลย
มั่นใจคูณห้า ผ่านทุกเช็ค
จำมา จำมา อ๋อ สว่างเลย ស៊ីឯកបាន គាត់តែចាំបាន ការយើងចាំបាន แต่เรียนสอนអុយ ឲ្យធ្វើជានេះមិនចាំទេ
คุณรู้หรือไม่ว่าดวงตาของคุณมีวันหมด
บอมเลยอยู่ไหน
เวลาสอนให้ทำดีอะ ขยันทำนู่นทำนี่ ไม่เคยจำ